ได้เวลามาอัปเดตสภาพอากาศในดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์วันนี้อยู่กับผมสุภวิทย์สงวนและฤทัยครับเริ่มต้นกันที่สถานการณ์ภัยแล้งในประเทศอินเดียตอนนี้กำลังเผชิญกับวิกฤตแล้งหนักที่สุดในรอบ สี่สิบ ปีมีประชาชนราว สามร้อยสามสิบ ล้านคนได้รับความเดือดร้อนหรือกว่า หนึ่งในสามของประชากรทั้งประเทศครับ ที่รัฐมหาราชสตระทางตะวันตกของอินเดียกำลังเผชิญกับภัยแล้งครั้งรุนแรงที่สุดในรอบกว่า สี่สิบ ปีส่งผลให้พืชผลทางการเกษตรและปศุสัตว์ล้มตายน้ำในอ่างเก็บน้ำแห้งขอดและทำให้น้ำที่ใช้ในอุตสาหกรรมและครัวเรือนไม่เพียงพอนะครับด้านนายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดีและมุขมนตรีของรัฐมหาราชสตระได้รับมือกับภัยแล้งในครั้งนี้ด้วยการส่งขบวนรถไฟบรรทุกน้ำมาแจกจ่ายให้กับชาวบ้านซึ่งมีอยู่ราว ห้าแสน คนครับขณะที่ชาวบ้านคนหนึ่งก็บอกว่าต้องต่อคิวนานถึง สาม ชั่วโมงเพื่อที่จะรอเติมน้ำเพียงแค่สองถังจากแท้งน้ำของรัฐบาลครับนอกจากรัฐมหาราชสตระที่เป็นรัฐที่รวยที่สุดของอินเดียแล้วยังมีอีกหลายรัฐที่กำลังเผชิญกับภัยแล้งอยู่ในตอนนี้ครับอย่างเช่นรัฐปัญจาบรัฐบันเดลคานในภาคเหนือรวมถึงรัฐมรัฐวาดารัฐเตลังกานารัฐกรนาตกระทางภาคใต้ของประเทศด้วยขณะที่ชาวอินเดียทั่วประเทศราว สามร้อยสามสิบ ล้านคนหรือเทียบเท่าหนึ่งในสามของประชากรทั้งประเทศได้รับความเดือดร้อนจากภัยแล้งรุนแรงในระลอกนี้และคาดว่าสถานการณ์การขาดแคลนน้ำจะรุนแรงยิ่งขึ้นในอีกสองเดือนข้างหน้าเมื่ออุณหภูมิในช่วงฤดูร้อนของอินเดียพุ่งขึ้นถึง สี่สิบ องศาเซลเซียสซึ่งจะทำให้อ่างเก็บน้ำแห้งขอดมากกว่านี้อีกครับ มาอัปเดตสภาพอากาศในประเทศไทยกันบ้างนะครับประเทศไทยตอนบนยังคงมีลักษณะอากาศร้อนโดยทั่วไปและมีสภาพอากาศที่ร้อนจัดในหลายพื้นที่ครับในภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือรวมถึงภาคกลางสังเกตว่าสีที่เข้มๆอันนั้นก็คืออากาศที่ค่อนข้างที่จะร้อนครับโดยกรมอุตุนิยมวิทยาได้แจ้งเตือนพายุฝนฟ้าคะนองรวมทั้งอาจจะมีลมแรงในหลายพื้นที่นะครับส่วนมากก็จะเป็นภาคอีสานภาคเหนือรวมถึงภาคกลางตอนบนและอาจจะมีลูกเห็บตกลงมาในหลายพื้นที่ด้วยได้แจ้งเตือนในพื้นที่ของจังหวัดหนองคายอุดรธานีบึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหารกาฬสินธุ์มหาสารคามร้อยเอ็ดอำนาจเจริญยโสธรและอุบลราชธานีครับรวมทั้งจังหวัดอื่นๆที่ปรากฏให้เห็นตอนนี้ครับ แล้วเราไปดูความเสียหายในพื้นที่ภาคใต้ถึงแม้ว่าจะไม่มีการประกาศเป็นพื้นที่ที่จะเจอกับพายุฤดูร้อนแต่พายุได้พัดถล่มในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีสร้างความเสียหายให้กับพื้นที่ทางการเกษตรบางส่วนครับพายุฤดูร้อนได้พัดถล่มสวนผลไม้ในอำเภอบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานีทำให้บ้านเรือนและสวนผลไม้เสียหายซึ่งชาวบ้านก็ชี้ให้ดูนะครับว่าผลที่ทำให้เกิดความเสียหายก็ เกิดขึ้นกับบ้านเรือนและสวนผลไม้ที่กำลังจะเก็บเกี่ยวในอีกสองเดือนข้างหน้าโดยพายุเกิดขึ้นช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมาครับเป็นลักษณะของลมแรงมีฝนตกประมาณ ห้า นาทีทำให้ต้นทุเรียนหมอนทองอายุ แปด ปีล้มกว่า สิบ ต้นและมีต้นเงาะที่ปลูกมากว่า สามสิบเจ็ด ปีล้มโค่นกว่าอีก สิบห้า ต้นครับรวมทั้งผลไม้ที่เพิ่งให้ผลอ่อนและบางส่วนที่เพิ่งออกดอกหลุดจากต้นได้รับความเสียหายไปด้วยครับทางเทศบาลเมืองนาสารได้สำรวจบ้านเรือนของประชาชนพบว่าเสียหายราวเก้าหลังพืชผลทางการเกษตรตอนนี้ยังไม่ได้ประเมินนะครับว่าเสียหายเท่าไหร่ซึ่งจะมีการเร่งออกสำรวจเพื่อให้ความช่วยเหลือเยียวยาต่อไปครับ ในอีกมุมหนึ่งของจังหวัดสุราษฎร์ธานีตอนนี้ภัยแล้งได้สร้างความเสียหายต่อสวนกล้วยและยางพาราโดยกล้วยหอมทองที่ปลูกแซมไว้ในร่องยางพาราขนาดเล็กในพื้นที่หมู่หกตำบลบ้านทำเนียบอำเภอคีรีรัตน์นิคมจังหวัดสุราษฎร์ธานีของชาวบ้านพื้นที่รวมกว่าสามร้อยไร่ขณะนี้ได้รับผลกระทบเกือบทั้งหมดนะครับโดยสภาพของต้นไม้จะเป็นลักษณะใบเหลืองแดง คอหักสาเหตุเกิดจากความแห้งแล้งครับก็ทำให้ชาวบ้านนั้นขาดรายได้จากการเก็บกล้วยไปขายราวสองเดือนแล้วซึ่งขณะนี้ก็ทำได้เพียงรอฝนให้ตกลงมาในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมนี้เพื่อให้ต้นกล้วยนั้นออกหน่อใหม่ครับ การช่วยเหลือของท้องถิ่นทำได้แค่เพียงตระเวนแจกน้ำกินน้ำใช้เท่านั้นเพราะว่าในพื้นที่ดังกล่าวยังไม่สามารถประกาศเป็นพื้นที่ภัยพิบัติตามเกณฑ์ที่กำหนดได้นะครับตอนนี้ทางรัฐบาลก็กำลังเร่งให้หน่วยงานท้องถิ่นให้ความช่วยเหลือชาวบ้านอยู่ครับ ส่วนแม่น้ำในจังหวัดพิษณุโลกซึ่งมีแม่น้ำน่านอยู่ตอนนี้พบว่าระดับน้ำเพียงพอต่อการผลิตน้ำประปานะครับสามารถหล่อเลี้ยงประชาชนได้ราว แปดหมื่น ครัวเรือนขณะที่แม่น้ำยมตอนนี้แห้งขอดครับ เมื่อเช้านี้วัดน้ำในแม่น้ำน่านจากสถานีวัดน้ำ เอ็น ห้า เอ อำเภอเมืองพิษณุโลกปริมาณน้ำในแม่น้ำน่านสูง หนึ่งเมตรสี่สิบเจ็ดเซนติเมตรมวลน้ำไหลผ่าน หนึ่งร้อยสามสิบสอง ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีสำหรับแม่น้ำน่านที่จังหวัดพิษณุโลกก็ได้รับน้ำจากเขื่อนสิริกิติ์และเขื่อนแควน้อยบำรุงแดนก่อนที่จะส่งต่อไปยังจังหวัดพิจิตรจังหวัดนครสวรรค์ลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ราบลุ่มทางตอนกลางต่อไปนะครับ ด้านรองนายกเทศมนตรีนครพิษณุโลกบอกว่ากองการประปาเทศบาลนครพิษณุโลกใช้น้ำจากแม่น้ำน่านเป็นน้ำดิบในการผลิตน้ำประปายืนยันว่าปีนี้ไม่มีผลกระทบนะครับเพราะว่าได้ประสานงานกับเขื่อนหลักทุกเขื่อนถึงสถานการณ์น้ำของแม่น้ำน่านในขณะนี้ทางเขื่อนก็ได้ลดปริมาณการปล่อยน้ำลงเพื่อที่จะสำรองน้ำไว้ใช้ให้เพียงพอจนถึงฤดูฝนครับ แล้วเราไปอัปเดตสภาพอากาศรายภาคใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้ากันครับ ภาคเหนืออากาศร้อนจัดโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งร้อยละสิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงรายน่านอุตรดิตถ์ตากกำแพงเพชรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์อุณหภูมิสูงสุด สี่สิบถึงสี่สิบสาม องศาเซลเซียสภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศร้อนถึงร้อนจัดบางพื้นที่และมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละสี่สิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงและมีลูกเห็บตกบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดหนองคายอุดรธานีสกลนครนครพนมกาฬสินธุ์มหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรและอุบลราชธานีอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกอากาศร้อนและมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆร้อยละยี่สิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีและสระแก้วอุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสี่สิบ องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นต่ำกว่าหนึ่งเมตรภาคกลางอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งร้อยละสิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีลพบุรีสระบุรีและกาญจนบุรีอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเก้าถึงสี่สิบสอง องศาเซลเซียสกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอุณหภูมิสูงสุด สามสิบหกถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียสลงมาที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกอากาศร้อนในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งร้อยละสิบของพื้นที่อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรปิดท้ายกันที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตกอากาศร้อนในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งร้อยละสิบของพื้นที่อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตร และทั้งหมดนี้คือการอัปเดตสภาพอากาศในดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์ครับ